Đừng bơ Mình đã tăng đi Này, nó tồn nha Wow, mận tồn Các bên yêu nha, สบายดีสบายดีหน่อยมองลองเด้อล้วก็สบายดีเอฟซีเนทุกคนบอกว่าล่าเราก็ทากฝั่งไทยเราก็ตามประเทศนั้นเด้อคือบอกมดุมดมุจิงได้ <laughs> มืนอหนีมาสวนมันตนจะมาตัดอ่ามันตนใบมันนะนะใบมันออกแล้วก็จงอ่าตนมันไหวเนาะบางเธอปีหนา้าหาก็่าจะได้ปลูอีกนะเราก็ได้จงไหวยังพอตัดอ่านหอดอันนั้น,นเธอเนาะ ตัดไว้แล้วก็เฮ็ดเป็ดกองกองไว้แล้วก็บันดาจะมาคุดชนะมันต้นใหญ่ผู้ใหญ่กับผู้เนาะเพราะว่ามดเหมือนน้ำมาทางหยาเสียหยาเราอยู่เป็นมาเบงเจอเธอค่ะก็มาเธอที่สองเธอที่สามมันเป็นเมย์โสงขนมานี่ยเดี๋ยวชิพากไปบงเนาะส่วมันต้นันว่างมันต้นใหญ่บ่ลเป็นบอลเนาะไปทุกคนเป็นเดียวกัน บรรยากาศตอนเ้าพที่น้องนี่นี่จะเป็นส่วนอ้อยขอจอบมาตัดตอนเ้านี่นี่กำลังตัดอ้อยนี่เห็นบอกอ้อยปลาเป็นกองเป็นกองนี่ ันนี้ของพี่น้องอาคาส่วนเผาอาคาเนี่ยก็จับตัดอ่อยอย่าเทิงหันอยู่แถวนี้มันอ่อยพรค่อยเป็นปัานไดเนาะเนี่ยมันเป็นบอนเป็นบอนน้อยนึงซื้อทำบ่ดตัดก่อนบอัด้อีสานมาบัดตัดก็จัตัดพอดอย่เทิเง์นคนเราเนี่ยวงนี้นี่ยเป็นงามอยู่พี่น้องเทิงเนมาส่วนอย่างยืดส่กับมันส่วนอ้อยมดเนี่ยเทา่า ผลของเม่นส่วนออยเหล่าอันต้นดำดำเป็นกอนจะนั่นเม่นส่วนยางของข้าเจ้าเนาะอันสีเหลืองเหลนั่นเม่นต้นอ้อยแล้วก็พูนเท้าหุ่นแม่นโรงงานมันต้นนำมอกลายสุดเดินนี้ไข่หนึ่งเขาตัดไวเรื่องก็เอารถซ้าสองหลอกมาต่างจะส่งเขาจีนเนี่ บันไดลัก,กินอันหนึ่งก่อนบัไดลักโคนี่อ้อยใยดีงามสดยังอ่อนๆอยู่ถามันออกดอกแล้วมันมันจี้เหวี่ยแล้วมันจี้เหะจี้หน่อยลงอันนะั้นมันบ่มีน้ำหนักบ่มีน้ำลายนะอันนี้มันยังออกดอกเธอไม่น้ำหนักหนักซดและอ้อยเนี่นะ Nhưng mà mẹ mềm mềm con còn lại. Nhà có tức tức thì nó Trên thang này này ừ, Mà bọc chị chú đào con đồng mà gà Đào con mà hẳn đào mấy ừ, đào Mấy chết này mấy cho vô dạng là gì Cũng bạc che phân vô đồng lú đồng nọ Để quyền Nhà có tức tức mình ảnh mà มาทางซองเธอเนี่พกมันจิประมาณนี้เลาะบอลคางนี่มันหยาตึบอยู่ทางในแทเทก่อนหยาบตึบนี่พี่น้องที่ใส่ผ้าแบบนี้เนาะผ้าเนี่ยที่ซื้ออยู่ตลาดเใส่แบบนี้มันง่ายไปก็บสบายจะเป็นเล็กแบบนี้หมดเลย กบอกเลยค่างนี้คู่กู้แขังขันแข่งขู่ใจริงดีๆใจจะลาจยยำดูไม่ไม่จะตู้ดอมมังอ่ะหันไป้ลยมั่งดูนะกูดูแบบโป๊ะแกไม่พายดูแล้วไปเกาเนี่ย ก็อะไรนี่นังไงก้นมาก้น โบไลแล้วก็ยาตึ๊บมาต,ตัดมาตัดมาต้นหรือว่ามาถานอย่าง ที th th ่คยพิชซ่าผิงพิชซ่าผิงก็จะได้เหยายบมกับเที่ชอบก็ไม่ได้เลยนะ

ีขออยข้าง่านอ่างเดียเด้อมาช่วยกูหน่อยกบแมตัดใบไม่นโดโดออก

Vít này đúng không đúng không nè Vít thì đúng 嗯。<c oughs>

เพิงได้จากอันหนึ่งสองสามสี่ห้า้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดอันเล่หน่อยพี่นี่ันับเนาะมันหน่อยไกดก็ยังบ่หมดก่่เอาขอบบกกระจกมา ไปเนึ่งกินเนึ่งแล้วก็ตำใส่น้ำตาลทรายหน่อยนะฮแซ่บสุดเน่อยพอดีพูด,ดีนะสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ไอซันนี่ก่อนก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกูนหน่อยเด้อก็ขอขอบใจเอฟซีมดทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกูนหน่อยเด้อ สำหรับคลิปเดียวก็อีลาฟีและน้องพปก่อนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย